นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ก็ขอเจริญสุขเจริญธรรม ท่านทั้งหลายเนาะวันนี้ก็จะเอาบรรยากาศของการทำนาค เอามาฝากอีก1วันนะตอนนี้ช่างมาแล้ว ช่างก็ไปกลับเนาะเดินทางไปกลับนาแกเดี๋ยวจะเอาความคืบหน้าของการทำนาคเอามาฝากเราท่านทั้งหลายนะเดินไปพร้อมๆกัน เอาความคืบหน้า การทำนาคเอามาฝากคือเรา ช่างก็มาทำงานแล้วมื้อนี้ <coughs> ช่างบินเดี่ยวก่อน <coughs> ขึ้นโครงเนาะวันที่4วันของการขึ้นโครง ก็ได้ประมาณนี้ วิศวะใหญ่บ่ หลวงตาเติมวิศวะใหญ่บ่คุมงานบ่
เนี่ยลิ้นน้ำมันน้อยแล้วเนี่ยแกะ
อันนี้ที่ เป็นชื่อขององค์ปู่ที่กำลังสร้าง หลังจากที่ไปเบิ่งนาคแล้วเมื่อกี้นะ เราก็จะมาดูถ้ำเนาะเขามาเบิ่งถ้ำ ช่างก็ ยังไม่มาเพราะว่าตอนนี้ยังเช้าอยู่นะเพิ่งฉันภัตตาหารเช้าเสร็จ ก็ลงมาเบิ่ง ทีมที่มาทำพญานาค แล้วก็เดินมาดูถ้ำเนาะถ้ำก็ตอนนี้ก็กำลัง ขึ้นปูนเพิ่นขึ้นปูนไว้แล้วนะเป็นด่านแรกเนาะ ด่านแรก ก็4วันแล้วด่านแรกนะถ้าช่างมาวันนี้ก็เป็น5วัน ก็ไม่ได้เร่งเนาะทำไปเรื่อยๆนะ นี่ก็คือต้นบอนไซ โมเดิร์นที่เจ้าอาวาสทำไว้ <laughs> ยังไม่แล้วเสร็จเนาะเมื่อวานก็ทดสอบระบบน้ำไป แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้เรียบร้อย เอามาทำกับช่างที่ทำถ้ำ เพราะว่าเพิ่นก็มักบอนไซก็เลยเอามาเฮ็ดนำกัน อยู่นำกัน อันนี้ทำให้กับช่าง ถ้ำช่างที่มาทำถ้ำเนาะช่างปีโป้ ทำกับประมาณนี้ ยังบ่ทันได้ เรียบร้อยก็ขึ้นปูนเนาะขึ้นปูนไว้ ก็มาถ่ายคลิปเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะถึงความคืบหน้า ตั้งแต่ขึ้นโครงเหล็กนะเพื่อ มีคนที่สนใจจะทำ <laughs> สนใจที่จะทำอยากไปทำก็อาจจะดูคลิปเนาะคลิปตั้งแต่ EP แรก จนมาถึง EP นี้แล้วก็จนกว่าจะแล้วเสร็จนั่นแหละก็เฮ็ดไปเรื่อยๆอันนี้ก็จะนำความคืบหน้าเอามาฝากเรื่อยๆเพื่อบางคนไปเฮ็ดก็จะได้รู้แนวทางเนาะการขึ้นโค้งขึ้นปูนขึ้นหยังไปสินะอันนี้ก็เลยเอาบรรยากาศของการทำงานทุกวันนะเอามาฝาก เราท่านทั้งหลายแล้วก็เพื่อสายบุญที่มาทำบุญนะก็จะได้อุ่นใจว่านี่ สละทรัพย์มาแล้วทำบุญมาแล้วพระคุณเจ้าก็เอามาทำจริงนะนะนั่นก็เอาบรรยากาศเอามาฝากเราท่านทั้งหลาย เนาะ เดี๋ยวช่างมาเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง วันนี้มีครูบาอาจารย์จากบ้านวังไฮมานี่เจ้าวาด วัดสุวรรณาราม สีบ่มีสีพร้อมบ่
นี่เข่งมันนี่นะ
<laughs> สีสุวรรณารามแม่น
อาจารย์ดีเห็นไหม
มาเบิ่ง
แข็งสุดแล้วนี่ ตารถบ่
การทำนาคแล้วก็ทำถ้ำไปย่างไปเบิ่งผู้ทำไป
พ่อเอ๋ย ไป
ชมดูเพื่อไปเฮ็ดได้อยู่วัดเด้
โอ้ยเป็นไรพอละข้างก็ตั้งเสาขึ้นซะก่อน
นะ เห็นบ่ไป
ตั้งเสาหัวละข้างขึ้นได้เอ๊ะทำนั่น
เฮ็ดโลด
นี่ทำอยู่เทินบ่
เมน
เฮ็ดใส่กันโลด
เพิ่นเห็นทำแล้วบัดนี้
เฮ็ดพร้อมกันโลดแล้ว
ทำเลย
ช่างปีโป้รับได้ทุกทั่วราชอาณาจักร
ขึ้นได้หรือบ่ยืนเลยเด้ ฮะ เอาอีกแล้วเหรอขึ้น มันหักเด้ โอ้ยไปขี้ปูนนะเบิด
เดี๋ยว ให้ทำครูบาอาจารย์วันนี้มาแวะเยี่ยมเยียน
เอ็ดเงาไม่ได้อันนี้ย้อนนะ มัน จะต่ำหูเอามาเนี่ย
ตัวไหน
ครับครับครับ
ก็พอดีแล้วนี่
นั่นแหละเอ็ดเงาไม่ได้มันจะต่ำหู
แม่นมันต่ำนะ
มันเงาลายนะ
ทำละเอียดอันนี้พร้อมนะ
ฮะ
เอ็ดเพื่อผู้ร่วมพร้อมนะ ดูเดือดก้าพร้อมนะ
เดี๋ยวผู้ดูอากาศก็
ดูถือ
ว้าย
คือรับคือทำแล้วเนาะ
ตั้งแต่นี้ก็พอแห้งอยู่
ตั้งข้าวนี่นะ
แม่นอันนี้ว่าสิเอาพญานาคแล้วมาใส่ ปู่ศรีสุโธนาคราชไว้แจนี่มุมนี้ ทางพุ่นก็ มีแล้ว <laughs> ศรีปทุมมา ตรงนี้ก็มองป้อนทรัพย์แล้วนี่ฝากทรัพย์ไว้เมืองบาดาล หลุมนี่ เพื่อมีผู้อยากเฮ็ดบุญนะบ่มีผู้เฮ็ดก็แล้วไป
เธอระวังนี่
ยังแล้วเพิ่นคำซื่อๆทาง
เสือยุ่งเนาะคำยุ่งก่อน ครับครับนี่เนี่ย นี่ครับอาจารย์ดี
ที่ได้กับเขาแล้ว
ได้นำเขาแล้วเนี่ย
พระอาจารย์เซี่ยวอันนี้สิใส่นั่นได้นี่ ผมสิใส่ เป็นนาคประจำวัน แต่ละมื้อนะ
อ๋อนี่บอกหนึ่งสอง
แม่นมอง
เอ็ดบอกไว้นะ
แม่นมองอื่นเขามีไปแล้วพระพุทธรูปประจำวันเกิด ผมสิเฮ็ดนาค นาคประจำวันเกิด
โอ้นะ
วันจันทร์คิวคนนึง
ก็นำบรรยากาศเอามาฝากเราท่านทั้งหลายในช่วง พบค่ำก่อนที่จะเลิกงานเนาะด้านหน้าก็จะเป็น หินแต่ว่าจะทำเป็นบันไดทางขึ้นด้วยอันนี้เป็นแนวคิดของช่างปีโป้เนาะ ก็มาดูความ คืบหน้าด้านในเนาะกับบรรยากาศการทำงานของวันนี้ฉะนั้นก็เอาบรรยากาศการทำงานวันนี้มาฝากเราท่านทั้งหลายไว้แต่เพียงเท่านี้รอติดตาม EP ต่อไปสาธุ